สวัสดีครับพบกับบาตนข้ามตะกาครับผม เมื่อนี้ก็มา ขายเงาะกระป๋องนะครับผม ตอนนี้รับออเดอร์ลูกค้ามานะครับก็สีมาเขียนแล้วก็ ลงข้อมูลครับ
ใครอีก
ถ้าก็ลงข้อมูล
ใคร
พี่เมรี่เขียนยัง
เสร็จแล้ว
พี่หนิงเงาะสี่ครับ นี่แหละครับผมก็หารายได้เสริมนะครับหลังจากเลิกงานแล้วนะครับ ทำงานบริษัท ก็ต้องเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับผมอันนี้เราก็รับออเดอร์มานะครับ วันนี้รับออเดอร์มา ไอ้เงาะข้าวไหม้ครับ12กับ12 รัง
โอ้ยแม่นอันนี้
นี่แหละครับผม รับออเดอร์ลูกค้ามานะครับขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่สั่งของพวกเรานะครับ
ใครอีกคะ
แล้วถึงใครแล้วครับ
ยายหนิง
พี่หนิง4แล้วก็แม่4แม่เอาแล้วเนาะ
เอาละ
แล้วก็ไฟ4ครับ ไฟโอนตังแล้ว
แม่กระจายละ
ครับผม ขอบคุณลูกค้ามากนะครับผมที่อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าตัวน้อยๆนะครับ อันนี้ก็รับมาใหม่นะครับเนาะเป็นเงาะกระป๋องตาไก่เงิน เมื่อนี้ก็รับของมาเป็นสต็อกไว้นะครับใครสนใจก็ พากันเอาเข้ามา สั่งกันเข้ามาได้ครับ มีลำไยนำครับผมลำไย ก็จะเป็น ตาอย่าง
มาริโอ
มาริโอนะครับผม
ใครอีก
หวานๆนะครับ เอารับละ เอา
เอนเตอร์
ครับผมพี่ฮันนี่เงาะสี่ครับ นี่นะครับก็มาอุดหนุนกันได้นะครับขอบคุณลูกค้านะครับอุดหนุนแม่ค้าตัวน้อยๆนะครับผมหาค่าเทอม <laughs> น้องหน่อยครับผม หาค่าเทอมครับ ตอนนี้ก็ดูน้องหน่อยไปก่อนนะครับเธอกำลัง สนใจก็สั่งได้นะครับเด้อเงาะกระป๋อง ตาไก่เงิน
เสร็จแล้วค่ะ
หวานๆนะครับ พี่นุ่นเฟส2 3 ป๋อง เขียนยัง ครับพี่นุ่นรับเงาะนะครับ ถึงพี่นุ่นแล้ว พี่นุ่นเฟส2เงาะ3แล้วก็น้องทรายวรนุช เงาะ4ยายอ้อยคอปอ4ครับ
เราก็หมด
ครับผม พี่นุ่น723น้องสายวรนุช เงาะ4กระป๋อง เงาะกระป๋องนะครับเราขายที่ ป๋องละ
เขียนว่าน้องใส่บ่
แมนน้องทราย เงาะกระป๋องเขาก็ขายป๋องละ55 บาทนะครับ คันไพรับ4กระป๋องก็ตกป๋องละ50 บาทนะครับก็เป็น200ครับผม ลำไยคือกันได้ครับเด้อ ลำไยเขาก็คิดคือกันเลย ป๋องละ55 บาทไพเอา4ก็200 บาทครับผม
ถ่ายยาวเพื่อที่ไว้บอกเป็นไงคือบ่ไปอัดคลิปถ่าย อย่าเว้าค่ะ
เสียเบิดบรรยากาศ โอ้ยบ่ได้เป็นยูทูบเบอร์เนาะเขาดอกครับคัดจังหวะตลอดครับผม เฮ็ดได้มาสิได้เป็นยูทูบเบอร์นำเขาอีหล่า อย่าไปฟังนะครับเนาะเสียงนกเสียงกาว่าไปครับ ติดลิขสิทธิ์บ่นี่ติดลิขสิทธิ์บ่วะ เฮาก็โฆษณาให้เขาเนาะ ขายของ ถึงใครอะเขียนยังยายอ้อยแล้วบ่ โอเคครับเฮาก็สิไปส่งของกันครับบัดนี้
หมดแล้วค่ะสามลัง
โอเคครับเราก็จะไปส่งของให้ลูกค้านะครับไปเจอกันที่หน้าโรงงานครับผมบ๊ายบาย
ถ่ายยัง
ครับวันนี้เราก็สิเตรียมของไป ให้ลูกค้าแล้วนะครับเนาะ
เอาถ่ายรูป
1 2 3 เจ๊ครับผม
มาถ่ายกันก่อน มาถ่าย
ครับผมตอนนี้เรากลับมาส่งของลูกค้านะครับ
ถ่ายให้แน่ถ่ายรูป
อยู่ที่บริษัทไทย President Fruit นะครับ
วัด ถ่ายรูปให้แน่มาถ่ายรูปกันให้แน่
เอาเตรียมตัวไปส่งลูกค้า
ของฉัน
อยู่ที่บริษัทไทย President Food นะครับ
เจ้าน้องชาย
โอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เอายายอ้อยเอาไปใส่